ดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง เจ หนึ่งสองห้า นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต เอ่อ บัตรแลก skin ทองถาวรนะครับ มาในที่สุดมันก็มาสักที ซึ่งรอมานาน หลายปี อ่ะ มันมาสักทีนะครับ คืออันเนี้ย บัตรเนี้ยคือเหมือนเหมือนจะแลกถาวรนะครับ ถ้าดูไม่ผิด หรือว่ามันอาจจะสุ่มก็ได้ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะเห็นไหมมันยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่เลย ก็คือยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่คือรู้แค่มันเป็น skin ทองแน่ๆแหละ ส่วนวิธีการได้ก็คือทำภารกิจแถบนี้ แล้วก็แลกในอาทิตย์ที่สามครับ ให้เรามาแลกในส่วนตรงนี้นะ เพื่อที่เอาอันนี้อีกอันนึง แต่แค่ว่าวิธีการหาอันที่สามเนี่ยไม่รู้หาจากไหน ก็คืออาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับ รางวัลทักทายส่วนตัวเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะ ไอ้จำกัดเวลาเนี่ย คือมันมาทุกอาทิตย์หรือเปล่า หรือว่ามันไปแล้วไปรับไม่กลับมา ถ้าเป็นแบบนั้นคือผมก็ไม่แน่ใจครับว่าจะได้กี่อัน เพราะอันนี้หนึ่งอันใช่ไหมครับ ทำภารกิจตรงนี้อีกหนึ่งอัน แล้วถ้าอาทิตย์หน้าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่รี ความซวยจะมาเกิดครับตรงที่ว่า เราจะหาอีกอันหนึ่งมาจากไหนล่ะ เพราะตรงนี้ต้องใช้สามอันนะครับ ก็สงสัยอยู่แหละ แต่ก็ไม่แน่ครับ ต้องดูอาทิตย์ถัดไปนะ ส่วนไอ้สมุดนี่ก็ทำภารกิจตรงนี้ได้ครับ มาทุกวัน สองนี่มาทุกวัน ส่วนนี้ก็จำกัดเวลา ก็จะไม่รู้จำกัดเวลาเนี่ย มันจะมาเป็นตอนไหน เออ อ่า ส่วนตัวละครใหม่นะครับ มีชื่อว่า ออลเฟรด นะครับ เหมือนเป็นแบบ เอ่อ อดีตชาติปางก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คือตัวเนี้ยมันจะมี skill เป็นการ ว่าไงดี เขียนหนังสือนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเราสามารถส่ง ส่ง message หาเพื่อนได้ ถ้าเพื่อนกดก็คือเราจะสลับวิญญาณกันครับ คือจะสลับร่างกัน ก็คือเราควบคุมเพื่อน เพื่อนควบคุมเรา ในเวลา เก้าสิบ วิ ส่วนการควบคุม hunter ครับ คือเราจะต้องไปจ้องหน้า hunter คือเอากล้องหันไปที่หน้า hunter ครับ เหมือน เหมือนเป็น seer เอาง่ายๆ ดูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจากนั้นก็สามารถเข้าไปควบคุม hunter ได้เป็นเวลา สาม วิครับ ไม่สิ ห้าวิ ห้าวิ คือเราไปควบคุม hunter แต่ hunter ก็ควบคุมเราเหมือนกันนะครับ ตอนควบคุม hunter เนี่ยเราไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลย อ่า ส่วนการดูดก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าจะจัดเป็น tier ผมก็ว่าน่าจะให้ทับ tier B บวกประมาณนี้ สำหรับ tier ตัวใหม่นี้นะครับ อัลเฟรด หรือพ่อบ้านของเราในแบบอีก อีกเรียกว่าไงดี ในอดีตอะไรประมาณนี้ อ่าขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการอัปเดตสั้นๆ อ้อ แล้วตอนนี้ก็เป็นวันเกิดเซียนะครับ อย่าลืมทำกัน กิจกรรมก็หน้าตาแบบแปลก แต่ก็แจกของเยอะนะครับ โอเค ไปละ สวัสดีครับ